สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นนิเคอิเช้านะคะ ตัวเด่นก็ห้ากับหนึ่งตัวกันตัวรองก็แปดกับสามเนาะ สามตัวก็มีห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดสามเก้า สองแปดแปดหนึ่งหนึ่งห้าสามเก้าห้า มันน่าจะเป็นห้าสามเก้าเนาะถึงจะถูกเนาะ ห้าก็ห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าห้าห้าหกหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด แปดก็แปดสามแปดสี่แปดหกแปดแปดแปดเก้า สามก็สามหนึ่งสามสามสามห้าสามเจ็ดสามเก้า นี่คืออีบ่ายเลขก็จะไม่ต่างกันมากเนาะ เช้ากับบ่าย บ่ายก็รูดเก้า ตัวเด่นก็มีเก้ามีหกมีสองมีหนึ่งเนาะเลขมันจะเหมือนเหมือนกันกับข้างบนนะรูดลงมา หกก็หกสองหกสามหกห้าหกหกหกเก้าสองก็สองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองหกสองเก้า แต่เราก็ติ๊กติ๊กไว้ให้แล้วนะตัวที่มันสำคัญสำคัญหน่อยเนาะ ตัวที่มันโดดเด่น สามตัวก็มีหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหกเก้าหนึ่งสามสองหก เก้าสองหกหกเก้าสามแปดหนึ่งห้าสองเก้าหนึ่งหกสามห้า เลขมันเลขออกมาตรงเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อถูกสามตัวตรงๆอีกเด้อวันนี้ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อปังๆแต่เช้านะสามตัวตรงๆเลยเด้อ สามตัวตรงสองตัวบนล่างเนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนปังๆทุกวันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังๆค่ะทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะสามตัวตรงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะโชคดีร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ